สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องราวจากเอ่อกลเม็ดในร้านหยกกันนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เรากำลังอยู่ในร้านหยกที่ชื่อเป่าวีเก๋อ
ค่ะ บรรยากาศในร้านตอนนั้นนี่เอ่อค่อนข้างจะมาคุเลยนะคะ มีลูกค้ากลุ่มหนึ่งดูทรงแล้วเหมือนกำลังพยายามจะแบบว่าสร้างความประทับใจให้ใครสักคนอยู่
ใช่ครับ แล้วก็มีลูกค้าอีกคนกำลังดูของเงียบๆคนเดียว เราจะมาตามติดเรื่องนี้กัน ว่าการปฏิบัติที่ต่างกันเนี่ยมันจะนำไปสู่อะไร
อืม คือเรื่องมันเริ่มจากตรงกลุ่มของ Liang Biqin ใช่ไหมคะ ที่เหมือนตั้งใจเดินเข้ามาเลย เห็น Ning Xi กำลังเลือกหยกอยู่ ก็เอ่อทำท่าเหมือนจะเยาะเย้ยอะค่ะ
ครับ เหมือนมีเรื่องกันมาก่อน แต่ Ning Xi อืมเขากลับทำเหมือนเพิ่งเห็นบกนั้น
ใช่ค่ะ Ning Xi เงยหน้าขึ้นมาทำหน้างงๆนิดหน่อย แล้วก็ทักไปว่า อ้าว คุณเหลียงคุณซูแล้วก็เพื่อนๆมาซื้อหยกเหมือนกันเหรอคะ เอ๊ะ เมื่อกี้คุยกับฉันหรือเปล่าอะไรแบบนี้
โห ท่าทีแบบนี้คือ Liang Biqin นี่อึ้งไปเลยนะ พูดไม่ออกเลย
เป็นการรับมือที่เอ่อดูมีชั้นเชิงนะคะ คือไม่ร้อนรนไม่โวยวาย แต่ใช้ความนิ่งเข้าสู้ทำให้ฝ่ายนั้นเสียแผนไปเลย
แล้วในกลุ่มนั้นมี Su Yimo อยู่ด้วยใช่ไหมครับ เหมือนเธอจะแสดงความไม่พอใจออกมา
ค่ะ แล้วก็ตัดสินใจซื้อกำไลหยกแพงๆ ชิ้นหนึ่งทันทีเลย แบบไม่ถามราคาเลยด้วยซ้ำ
เป็นการโชว์ power เอ่อแสดงสถานะใกล้
ใช่ค่ะ แล้วเจ้าของร้านนี่ไวมาก พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ก็รีบเข้ามาเลยค่ะ เอากำไลชิ้นนั้นอะมามอบให้ Su Yimo บอกว่าเป็นของขวัญขอโทษที่ดูแลไม่ดี
ๆ อ๋อ แต่จริง ๆ ก็คือพยายามจะเชื่อมสัมพันธ์กับประธานลู่ผ่านทาง Su Yimo นั่นแหละ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ และ Su Yimo ก็รับไว้ด้วย อืม อันนี้ยิ่งชัดเลยว่า เธอต้องมีอิทธิพลไม่น้อย
แล้วเจ้าของร้านก็เอ่อหันไปทาง Ning Xi เลยท่าทีเปลี่ยนไปเลยนะ
ค่ะ บอกว่าจะเก็บหยกเกรดล่างเข้าร้านแล้วไม่ขายแล้ว เหมือนจะไล่ทางอ้อมเลย
เพื่อเอาใจกลุ่ม Su Yimo Ning Xi ก็เอ่อได้แต่มองแบบงงๆหน่อย
ซึ่งตรงนี้มันก็ชัดเจนมากๆนะคะ ว่าเจ้าของร้านเลือกปฏิบัติจริง ๆ คือให้น้ำหนักกับคนที่เขาคิดว่ามี power มากกว่า
แต่แล้วจู่ๆก็มีคนเข้ามาใหม่ครับ
ค่ะ เป็นชายวัยกลางคน ใส่สูทดูดีเลย มากับผู้ช่วยอีกสองคน
เจ้าของร้านก็รีบจะเข้าไปต้อนรับตามปกติ แต่ว่า
แต่เขาไม่สนใจเลยค่ะ เมินเฉยเดินตรงไปหา Ning Xi เลย
อ้าวไปหา Ning Xi เหรอครับ
ใช่ค่ะ ท่าทีนี้ต่างกับเจ้าของร้านลิบลับเลย คือดูนอบน้อมให้เกียรติ Ning Xi มาก เข้าไปถามเลยว่า คุณผู้หญิงกำลังมองหาหยกอยู่หรือครับ มีอะไรให้ผมรับใช้ไหม
ซึ่งตอนนั้น Ning Xi กำลังจะออกจากร้านอยู่แล้วนะ
ค่ะ แต่ชายคนนี้ที่เรารู้ที่หลังว่าเป็นผู้จัดการอื้อว่านเนียนเนี่ย ก็เข้ามาคุยถามความต้องการ แล้วก็บอกว่ามีกำไลชุดใหม่เพิ่งมาถึง
อ๋อ แล้วก็อธิบายเรื่องหยกชุดเก่าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อธิบายว่าที่เก็บไปน่ะเพราะตรวจเจอตำหนิ ไม่ใช่เหตุผลที่เจ้าของร้านบอกไปก่อนหน้า
เป็นการแก้สถานการณ์แล้วก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับลูกค้าไม่ปล่อยให้เข้าใจผิด
ถือว่าเป็นการบริการที่ดีมากๆเลยค่ะ ใส่ใจรายละเอียด
แล้ว Ning Xi เขาก็สนใจกำไลลูกประคำพระหยกเส้นหนึ่ง แต่ก็ดูลังเลเรื่องราคาอยู่ เพราะเหมือนตั้งงบไว้แสนห้าประมาณนั้น
คามาว่า เอ่อแสนห้าหมื่นหยวนพอดีเป๊ะเลย
โหพอดีงบเลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วยังบอกอีกว่ามีส่วนลดพิเศษให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย Ning Xi นี่แบบพอใจมากซื้อเลยทันที
อะไรจะพอดีขนาดนั้น ทั้งราคาทั้งส่วนลด มันดูบังเอิญไปไหมครับ
นั่นสิคะ น่าคิดเหมือนกัน แล้วพอ Ning Xi ตัดสินใจซื้อปุ๊บ สังเกตได้เลยว่าท่าทีผู้จัดการอุ้ยก็ดูผ่อนคลายลงนะ
แล้วพอ Ning Xi เดินออกจากร้านไปเท่านั้นแหละครับ Liang Biqin ที่ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
ค่ะ ก็คงคิดว่าเป็นพนักงานธรรมดา ก็เลยเข้าไปต่อว่าเลยว่าทำไมไปดูแลลูกค้าธรรมดาธรรมดาแบบนั้นอย่างดี
จังหวะนั้นเองที่เจ้าของร้านหน้าซีดเลย รีบเข้ามาเรียกผู้จัดการอุ้ย
ค่ะ เฉลยตัวตนออกมาทำเอาทุกคนในนั้นทั้ง Liang Biqin Su Yimo คือตกตะลึงกันหมดเลยว่าคนนี้คืออุ้ยว่านเหนียน ผู้จัดการทั่วไปตัวจริงของร้าน
คราวนี้แหละครับ เรื่องพลิกเลย ผู้จัดการอุ้ยหันมาคุยกับเจ้าของร้านจริงจังเลย ถามเรื่องกำไรที่ Liang Biqin ถืออยู่ว่าจ่ายเงินหรือยัง
พอรู้ว่าเจ้าของร้านยกให้ฟรีๆเนี่ย ผู้จัดการวี่ตำหนิหนักเลยค่ะ
ครับ เขาว่ายังไงบ้างครับ
ก็ไล่เรียงความผิดเลยค่ะ ทั้งเรื่องเก็บของเข้าร้านตามใจชอบเพื่อเอาใจลูกค้าบางคน ทั้งเรื่องพยายามไล่ลูกค้าอีกคน แล้วก็เรื่องใหญ่สุดคือการให้ของขวัญราคาตั้ง สอง ล้านหยวนน่ะ ให้ลูกค้าไปฟรีๆ โดยไม่ผ่านขั้นตอนที่ถูกต้อง
โอ้โหสองล้านหยวนเลยเหรอ
ค่ะ ผู้จัดการวี่บอกว่าการกระทำพวกนี้มันผิดกฎร้านร้ายแรง เกือบจะทำลายชื่อเสียงร้อยปีของเป่าวี่เก๋อเลยทีเดียว
โอ้โห เรื่องราวทั้งหมดนี่มันสะท้อนชัดเลยนะครับว่า การตัดสินคนแค่ภายนอก การเลือกปฏิบัติ มันนำไปสู่ปัญหาใหญ่ได้จริง ๆ แล้วก็การพยายามเอาใจผิดคน ผลลัพธ์มันก็เป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นที่น่าสนใจทิ้งท้ายก็คือ การกระทำของผู้จัดการวี่ที่มันดูเอ่อเป๊ะไปหมดทุกอย่าง ทั้งจังหวะที่เข้ามาราคาส่วนลดต่างๆ มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญจริง ๆ หรือว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ในการบริการครั้งนี้กันแน่คะ เรื่องนี้ก็ย้ำเตือนเราดีนะคะว่า อย่ามองคนแค่ผิวเผินจริง ๆ ค่ะ